KPBL TV on tour.
Go สงขลา and หาดใหญ่ with KPBL and 105 and 105 and
เฮ้ยอยู่สำโรงแล้วเหรอเนี่ย นี่อยู่สมุทรปราการเหรอวะเนี่ย
เดี๋ยวก็เลี้ยวซ้าย ก็คือไปทะเล
จิตเวชสงขลาราชนครินทร์
ปัตตานีเลี้ยวขวา
เอาละครับ ตอนนี้พวกเราก็กำลังจะเข้าสู่
zoo สงขลานะครับ
มันมาฉี่แล้ว
เขาเรียกว่าอะไรอะ สำโรง
อันนี้คือแยกสำโรงฮะ ซึ่งเขาบอกว่าเลี้ยวขวาเนี่ยไปสวนสัตว์ เลี้ยวขวาเนี่ยไปสวนสัตว์
เลี้ยวขวานี่ไปสวนสัตว์
เลี้ยวขวานี่ไปสวนสัตว์
อย่าออกคำไม่ดีเยอะ
เออ
ตัดลำบาก
ตัดยาก
ต้องไปใส่ตู้ดิ
ไปสวนสัตว์
เทศบาลเมืองเขารูปช้าง
อาจารย์ก็ใส่
จานเสียงที่มันปูมปูมปูมเสียงเป็นเสียงอะไร
เดี๋ยวมึงดูรถนี่นะต่ำไหม
อะไรหลุด
จังเอาพระมวยบุญนี่ไง
เอาไว้ดูถ่ายเวลาถ่ายตัวเองอ่ะ แปะไว้ก่อนเดี๋ยวเขาแปะใหม่
นี่ถ้าไปกินอาหารทะเลที่แหลมโพจะเห็นสะพานเป็น
จานผมแกะเลยนะตาสองหน้า
แหลมโพแหลมอะไรที่แบบ ไม่รู้จัก ไอ้ที่มันเหมือนคิดว่าตอนแรก
ไม่ถ่ายปิดแล้วไม่ถ่าย
ต้องไปกูต้องไปก่อนไงกูถึงจะรู้
มันอยู่ข้างไหนวะซ้ายหรือขวาวะ ขวา ฝั่งไหนซ้ายขวาไม่ต้องฝั่งนี้ไม่รู้ไม่เห็นเออ
ฝั่งนี้จ้ะ ฝั่งซ้าย
จะพามีสัตว์เยอะๆ แต่
นี่มังกรเต็ม
โอ้ยจานหลุด โด เขางงเลยเบิ้ลทำไม
อะไรวะ
สวนสัตว์สงขลา
กวางอัดดูด
ไม่เห็นแต่ทาง
ไหนอะขวาไหนวะขวาอ๋อขวานี่เหรอ
นั่นไงนั่นไง
ตอนนี้ไงครับ
อ๋อนี่เหรอ
ไหนว่าสัตว์
นี่ไง
ถ่ายไม่เห็นซื้อขาวถ่ายขึ้นบน
แล้วอยู่ซ้ายมือ
ซ้ายมือ
ขวามือ นั้นเลี้ยวไป
แล้วถ้ามาจากทางโน้นมันอยู่ซ้ายมือไหม
แล้วเรามาทางนี้เบอร์
วันก่อนผมมาจากทางโน้นผม
เราจะรู้ไหม
ก็นั่นไง
แล้ว
สอง
แล้วจะมาเถียงทำไม
ทำไมต้องเอาบัตร แสดงบัตรติดต่อ
ตึกแค่นี้
เราทุกคน
อะไรนะ รวม6ครับผู้ใหญ่หนึ่งฮะ
420 บาทค่ะ
จากตรงนี้เลยครับ
จากตรงนี้เลยค่ะ
ก็อีกตัวเรื่องอื่นนะ
อาจารย์
เดินไหวหรือเปล่า
ว่า มันพูด
เอาไหม
ใครมาเหมือนเขาใครหมดแล้ว
เอาไหม
ไม่เล่น
เอาละนี่ก็คือสวนสัตว์สงขลาเรามาถึงแล้วนะครับ บัตรสำหรับ มัธยมนะฮะ60 บาท ถ้าผู้ใหญ่นี่ 70 บาท แต่ไม่แน่ใจว่าเขาดูอะไรยังไงนะตอนนี้มันคืออาคารประชาสัมพันธ์ เฮ้ยตกลงเราจอดรถหรือยังไงวะเนี่ย
ไม่ขึ้นไปเลย
เราจะไปเข้า
แล้วเราจะดูยังไงอ่ะ
ขึ้นไปแม่งเลยเอ้ยเอามาเป็นที่มาากะเวกะเว
ม เย็นเย็นเย็น
เย็นเย็นก่อนเนาะ
ถามนอกด้วยล่ะ ทำไมมันดูเหมือนกับเป็นสิ่งสร้างหมดเลยวะ
จะไปดูแมวน้ำไหมจ๊ะ
ดู
ไปดูให้หมดแหละ
มันตีเท่าไหร่อ่ะ
ไม่อยากดูแมวน้ำ
แล้วถามทำไมวะ สวนน้ำขวามือ ครัวม่านทะเลรีสอร์ทส่วนจัดแสดงสัตว์ขวามือไปทางไหน
ไปดูสัตว์ก่อนนั่น
แล้วมันสวนสัตว์จะมีอะไรกัน
เขาให้เข้าแบบรถเลยเหรอนะ
ทางซ้ายเป็นไหน
อ่ะก็เนี่ยถึงได้ถามนี่ไง ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว Tourist Service Center
ไปดูเฮ้ย
เสือโคร่ง
อิบูอิบู
แมวน้
เหมือนม้าเหมือนม้า
มึงเคยเห็นเหรอ
นี่มันกี่ที่
นิลกายก็คือ
เอามานั่นไหนเร็ว
ไม่เอาดีๆเอาดีๆมึงเคยเห็นไหม
ำลดความเร็ว
เหมือนม้า
กูอยาก
แล้วเป็นตัวสีดำ
พอภูเขา
ด้วยฮะ
ในสัตว์วะ ไม่ได้หิน
จานรู้จักนินกายไหมจาน
ฮะ
นิลกาย
คือ
ว่าม้าเขาบอก
กูอยากไปดูใช่ไหม
ม้าเรือมังกรเนี่ย
แล้วมัน
ต้องเกียร์สองแล้วล่ะ แล้วไปทางไหนเนี่ย ดูแผนที่ดิ
มาเอ้ยมา
มันเลือปวดมันเหรอ
โตโลเตโรริ
เจอแล้ว
เดี๋ยวนะครับตอนนี้เราอยู่ตรงแถวๆ
ไหน
ทางเข้า
สวนจอดรถ
หมายความว่าเราก็ต้องจอดแล้วก็เดินอย่างนี้เหรอ รู้เหมือนกัน ตอนนี้เรามาถึงสวนสัตว์สงขลาแล้วครับ We are here at Songkhla Zoo and here is the main gate of Songkhla Zoo. แล้วเราไปทางไหนเนี่ย
อุ้ยสวยว่ะวิว
ไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นอาจารย์วิ่งอยู่นู่น
อู้เออวิวสวยอะ
ไม่บอกแล้วนี่
วิวตรงนี้สวยเราดูวิวนี้ก่อน
เชียร์กูยังเชียร์กูยัง
ไม่ใช่นะไม่มีทะเลเหรอเอ้ย
เห็นทะเลด้วยเหรอ
เห็นอาจารย์เห็น
เหมือนทะเลสาบทะเล
ตอนนี้ผมดู
อันนี้คือวิวที่เรามองผ่านจากบนสวนสัตว์สงขลานะฮะ อ๋อ นั่นคือป้ายสวนสัตว์เนี่ย ใช่ป่ะ ป้ายข้างหน้านั้น
นู่นไงอาจารย์อาจารย์กล้าไป
โห เห็นหมดเลยอะ
ว่าเชื่อกูยัง
ว้าว
ไม่หรอ
กูอยากรู้ว่ากล้องที่กล้องอะไร
The view, look at the view from here. It's so so good. It's so very beautiful.
ทำไมอาจารย์ very very beautiful.
Very beautiful. It's just not normal. It's gorgeous.
คือตรงนี้สวยมาก
Gorgeous แปลว่า
เห็น gorgeous แปลว่า very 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 beautiful สวยมากอ่ะ
สวยมาก
จานจะลองขึ้นดูไหมจาน
ไปไปไป
จัดไป
ลองขึ้นเหรอ
กลัว
ดูวิวจากตรงนี้สวยมากเลยอ่ะ
เราต้องขึ้น
ลองขึ้นไปดูข้างบน รู้สึกข้างบนจะเป็นป้ายสวนสัตว์สงขลา
เขามาทำรายการกันนะ
จะเดินไกลทำไมวะ
เออขาด
แล้วเดินตามมันทำไมวะ อันนี้คือรู้สึกจะเป็นที่ป้ายสวนสัตว์สงขลานะครับ
อ้าวไม่เห็นเลย
เยอะเห็นเลย
บังหมดเลย
ทำไมเขาเขียนแบบนี้ไม่เป็น
อ๋อ นี่ต้องดูจากข้างล่างเลย
ฮอลลีวูดเลย
ต้องดูจากข้างล่าง เออ แต่วิวสวยมากเลยอ่ะ
ร้านอาหารครับ เป็นห้องน้ำครับ
KPBL TV at youtube.com KruPeeBangL TV ที่ youtube.com.